สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่าน ดิฉันคุณครูเพ็ญนภาพรหมื่นละม้าย คุณครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนวีรสตรีอนุสรณ์ค่ะ ดิฉันเป็นครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยค่ะ โรงเรียนวีรสตรีอนุสรณ์เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นตั้งแต่มัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่หกค่ะและดิฉันในตำแหน่งครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามค่ะวันนี้ขอกราบเรียนเสนอแนวทางการจัดการการเรียนรู้เรื่องระดับของภาษาซึ่งดิฉันได้ออกแบบการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญใช้กระบวนการเชิงรุก Active Learning และดำเนินการด้วยวงจรการเรียนรู้ห้าขั้นเพื่อพัฒนาความสามารถในการเลือกใช้ภาษาไทยให้เหมาะสมกับบุคคลโอกาสและบริบทที่หลากหลาย สภาพของปัญหานะคะของผู้เรียนในฐานะครูผู้สอนจากการติดตามชิ้นงานและสังเกตพฤติกรรมการสื่อสารของนักเรียนพบประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนจำนวนหนึ่งนะคะใช้ภาษาแบบเดียวกันทุกบริบทค่ะนำถ้อยคำกึ่งภาษาพูดภาษาแสลงแล้วก็คำย่อจากสื่อสังคมออนไลน์ไปใช้ในงานเขียนทางราชการนะคะหรือว่าเวลาคุณครูสอนในเรื่องของงานเขียนต่างๆเนี่ยการเขียนทางการการเขียนงานวิชาการแล้วก็การกล่าวรายงานหรือการติดต่อราชการค่ะนักเรียนยังไม่สามารถจำแนกระดับของภาษาและมารยาททางภาษาให้สอดคล้องกับผู้รับสารเช่นครูผู้บริหารหรือบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องผลที่ตามมานะคะก็คือ นักเรียนเนี่ยขาดการสื่อสารที่เหมาะสมค่ะขาดความน่าเชื่อถือทั้งในชั้นเรียนและในชีวิตจริงนะคะเหตุผลในการเลือกสอนค่ะเรื่องของระดับของภาษานะคะดิฉันเนี่ยจึงกำหนดหน่วยการเรียนรู้ระดับของภาษาเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจความหมายลักษณะและความแตกต่างของระดับของภาษาค่ะซึ่งนะคะระดับของภาษาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกันนั่นเองนะคะการเลือกใช้ภาษาได้เหมาะสมตามสถานการณ์จริงทั้งการพูดเขียนและการสื่อสารผ่านสื่อดิจิทัลตระหนักถึงคุณค่าและมารยาททางภาษาไทยค่ะอันเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะคะความสอดคล้องกับหลักสูตรและจุดประสงค์การเรียนรู้เนื้อหาและ กิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยซึ่งมุ่งเน้นนะคะความสามารถด้านการฟังพูดการอ่านการเขียนและการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องโดยกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ดังต่อไปนี้ค่ะนักเรียนนะคะสามารถอธิบายและจำแนกระดับภาษาได้อย่างถูกต้องพร้อมกับยกตัวอย่างประกอบได้นักเรียนสามารถเลือกใช้ระดับของภาษาให้สอดคล้องกับบริบทบุคคลและโอกาสได้นักเรียนสามารถนะคะผลิตชิ้นงานภาษาไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะคำกล่าวสุนทรพจน์ข่าวสั้นข้อความแชทจดหมายขออนุญาตนะคะได้อย่างเหมาะสมค่ะรวมถึงนะคะมีการแสดงออกการสื่อสารนะคะที่เลือกใช้ระดับของภาษาได้ถูกต้องตามสถานการณ์ด้วยนะคะนักเรียนมีมารยาททางภาษาได้อย่างสุภาพเคารพผู้รับสารแล้วก็ใช้ภาษาไทยได้อย่างรับผิดชอบค่ะสำหรับรูปแบบและเทคนิคการสอนนะคะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นค่ะว่าดิฉันนะคะได้ใช้กระบวนการเชิงรุกด้วยวงจร ห้า ขั้น หรือว่าใช้รูปแบบการสอน ห้า อี ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะก็ได้ดำเนินการสอนค่ะโดยให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นผู้ลงมือทำทั้งหมดเลยนะคะคุณครูก็เพียงทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกและเป็นที่ปรึกษากิจกรรมนะโดยยึดนะคะของ ห้า อี ค่ะดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งค่ะขั้นกระตุ้นความสนใจนะคะเป้าหมายก็คือปลุกเร้าแรงจูงใจแล้วก็การตั้งคำถามนำนะคะก็จะมีการเปิดคลิปวิดีโอนะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆค่ะจำนวนสองนาทีนะคะให้นักเรียนดูนะคะจำนวนสองคลิปค่ะใช้ภาษาระดับภาษาที่แตกต่างกันในบริบทใกล้ตัวของนักเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปในเรื่องของการเปิดงานที่มีพิธีกร เอ็ม ซี กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นข้อความไลน์การสนทนากับกลุ่มเพื่อนนะคะให้นักเรียนได้สังเกตเปรียบเทียบและตอบคำถามนำว่าเพราะเหตุใดภาษาในแต่ละตัวอย่างเนี่ยจึงมีความแตกต่างกันนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยได้ร่วมตอบคำถามนะคะพร้อมๆกันค่ะแล้วก็ร่วมกันกำหนดปัญหาในการเรียนรู้นะคะว่านักเรียนเนี่ยจะเลือกใช้ระดับภาษาอย่างไรให้เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะขั้นตอนที่สองก็คือขั้นสำรวจและก็ขั้นค้นหานะคะเป้าหมายก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้สืบค้นนะคะทดลองแล้วก็ค้นพบความรู้ด้วยตัวเองค่ะโดยการที่คุณครูเนี่ยได้ให้ใบความรู้นะคะ เกี่ยวกับระดับของภาษาค่ะก็ใบความรู้ของคุณครูเนี่ยก็จะมาเป็นในเรื่องของความเรียงนะคะหลังจากนั้นเมื่อนักเรียนได้อ่านและได้ศึกษาใบงานตัวนั้นแล้วอะค่ะก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ทำการสรุปนะคะองค์ความรู้ในใบงานทั้งหมดเนี่ยเป็น mind mapping นะคะนักเรียนก็จะได้รับนะคะใบความรู้คนละหนึ่งใบนะคะและก็เป็นแผนผังความคิดนะคะคนละหนึ่งใบหลังจากนั้นนักเรียนจะต้องสรุปเนื้อหาในใบความรู้เนี่ยค่ะเป็น mind mapping ได้นะคะว่าภาษาแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ระดับแล้วในแต่ละระดับมีวิธีการใช้หรือว่ามีลักษณะอย่างไรนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณครูก็จะมีการเดินเยี่ยมกลุ่มถามคำถามชี้นำนะคะให้คำแนะนำน้อยที่สุดเพื่อการลงมือทำของนักเรียนให้นักเรียนได้วิเคราะห์นะคะในเรื่องของเนื้อหาต่างๆนะคะคาดการณ์ระดับของภาษาที่เหมาะสมนะคะขั้นที่สามค่ะขั้นอธิบายความเข้าใจนะคะเป้าหมายค่ะก็ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความเข้าใจนะคะที่ค้นพบเนี่ยมีความชัดเจนถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะซึ่ง นักเรียนแต่ละกลุ่มแต่ละคนนะคะก็จะเปรียบเทียบความเหมือนความแตกต่างของถ้อยคำนะคะในภาษาแต่ละระดับไม่ว่าจะเป็นภาษาระดับพิธีการนะคะภาษาระดับกึ่งทางการนะคะภาษาระดับไม่เป็นทางการภาษาระดับ กันเองนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ภาษาระดับที่เป็นภาษาปากนั่นเองนะคะคุณครูก็จะมีการสรุปนิยามค่ะหลักเกณฑ์ตัวบ่งชี้ของแต่ละระดับของภาษานะคะไม่ว่าจะเป็นคำเลือกใช้รูปแบบของประโยคกาลเทศะมารยาททางภาษานะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยลงมือทำนะก็คือเป็นการวิเคราะห์สรุปกับนักเรียนนั่นเองค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นของการขยายความรู้แล้วก็การประยุกต์ใช้นั่นเองนะคะเป้าหมายก็คือการนำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์ใหม่และซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะนักเรียนเนี่ยก็จะได้รับนะคะ ในเรื่องของบัตรนะคะเป็นบัตรสถานการณ์ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้นักเรียนนะคะได้ดูภาพนะคะดูภาพสถานการณ์ที่คุณครูเนี่ยขึ้นบนหน้าจอให้แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันทายค่ะว่าบัตรภาพนะคะที่ปรากฏอยู่บนจอของนักเรียนเนี่ยค่ะเป็นระดับของภาษาใดนั่นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะนักเรียนก็จะได้นะคะในส่วนของนะคะสถานการณ์บทบาทสมมุติค่ะนักเรียนก็จะได้แสดงบทบาทสมมุติด้วยนะคะโดยการจับฉลากสถานการณ์ซึ่งคุณครูเนี่ยกำหนดนะคะสถานการณ์ให้ทั้งหมดสิบสถานการณ์ค่ะและให้นักเรียนร่วมกันจับฉลากนั่นเองนะคะว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยได้ฉลากสถานการณ์ใดแล้วก็ส่งตัวแทนนะคะนักเรียนออกมาแสดงตาม สถานการณ์ที่ได้รับนะและนักเรียนก็จะต้องนะสรุปนะบทบาทสมมุตินั้นลงไปในใบงานนะคะว่าบริบทของเนื้อหาที่นักเรียนได้ไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนก็จะได้ร่วมกันวางแผนมากยิ่งขึ้นนะคะและขั้นสุดท้ายค่ะขั้นประเมินผลแล้วก็สะท้อนความคิดนะคะเป้าหมายก็คือตรวจสอบความก้าวหน้าแล้วก็สร้างการเรียนรู้นะจากการทบทวนนั่นเองค่ะก็จะมีการประเมินนะคะระหว่างเรียนนะโดยคุณครูเนี่ยก็จะมีแบบสังเกตพฤติกรรมการสื่อสารชิ้นงานตามสถานการณ์ค่ะการประเมินตนเองแล้วก็ประเมินโดยเพื่อนนะคะมีความถูกต้องนะคะในเรื่องของระดับของภาษาความเหมาะสมนะคะของถ้อยคำกับบริบทความชัดเจนความเป็นเหตุเป็นผลมารยาททางภาษาแล้วก็ความสุภาพนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนนะคะก็จะ เรียนรู้ร่วมกันค่ะให้ผู้เรียนได้สะท้อนความคิดนะคะจุดที่ทำได้ดีและสิ่งที่ต้องเอ่อพัฒนานะคะ สำหรับนะคะในบทเรียนนี้เรื่องของระดับของภาษาเนี่ยคุณครูก็จะมีนะคะแบบฝึกหัดนะคะท้ายเรื่องนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้ร่วมกันทำด้วยนะคะก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนแบบชัดเจนนะคะผลที่คาดว่าจะได้รับและจะเกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะนั่นก็คือนักเรียนสามารถจำแนกและอธิบายระดับของภาษาได้อย่างมีเหตุผลค่ะนักเรียนสามารถเลือกใช้ภาษาได้ถูกต้องตามกาลเทศะในการพูดการเขียนและการสื่อสารนะคะนักเรียนมีวัฒนธรรม การสื่อสารที่สุภาพและก็เคารพผู้อื่นนั่นเองค่ะ สร้างภาพลักษณ์นะคะที่ดีแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะสำหรับผู้เรียนนะคะสามารถพัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะทั้งการทำงานเป็นทีม การคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับในเรื่องของระดับของภาษานะคะที่คุณครูได้ทำการเรียนการสอนไปนะคะ โดยยึดผู้เรียนนะคะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะใช้กระบวนการเชิงรุกนะคะหรือว่า Active Learning นั่นเองค่ะที่ทำให้ผู้เรียนนะคะได้รู้จักการทำงานอย่างเป็นระบบช่วยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะค้นพบความรู้ด้วยตัวเอง และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณนะท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะ ที่กรุณาพิจารณานะคะ แล้วก็รับฟังการนำเสนอของดิฉันค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ